ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน fAG นะครับ วันนี้เราก็มาขอเสนอโจทย์การเลื่อนขนานนะครับผมโจทย์ที่ในที่สามแล้วนะครับผมก็มาดูกัน ครับผมเขาต้องการสร้างสะพานนะครับผมให้มันข้ามแต่แต่ละฝั่งต้องข้ามให้เดินเท่ากันระยะทางเดินเท่ากันนะครับผมคือยังไงถ้าผมสร้างสะพานตรงนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเดินใกล้กว่า ฝั่งนี้จะเดินไกลกว่านะครับ ก็เราจะหาจุดที่ว่าระหว่าง A กับ B เนี่ยหมู่บ้าน A กับหมู่บ้าน B เนี่ยเดินเท่ากันนะครับผมก็หาเลยอย่างแรกนะครับผมก็ ถ้ามันเป็นแบบในจริง ๆ นะครับผมก็ให้เราตั้งเส้นเวกเตอร์ก่อน กับ นี่ครับตั้งเส้นเวกเตอร์ ตั้งนะครับผมแล้ววัดระยะนะครับผมว่าเวกเตอร์ของถนนเนี่ยเท่าไหร่ นะผมพอได้แล้วก็ให้เราเอา เส้นนั้นนะครับผมมา ทำไว้ตรงนี้เลยนะครับผมไว้กับ A หรือ B ก็ได้นะผมพอทำงานได้แล้วนะครับก็ให้เราเล็ง จาก จุด ปลายเส้นนะครับผมของ เวกเตอร์นะครับผม หรือ B prime นะครับเอ้ย B prime นั่นเองนะผมก็ เสร็จปุ๊บเราก็ลากจาก A A ปกติไป B prime นะครับ นี่ แล้วจุดตัดตรงนี้นะครับผมก็จะคือตรงที่เราควรสร้างสะพานนั่นเองนะครับผมเพราะว่าทั้งสองจะเดินเท่ากันนะครับ นี่ โอ้น่าจะ โอเค นี่ครับอย่างนี้นะครับผมวิธีการทำ ก็สำหรับวันนี้ครับผม fAG ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ